ศีสิงห์คลิปนี้อาจจะดูจริงจังไปซะหน่อยเพราะว่ามันจะต้องเป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างสิงห์ คุณฟังให้ดีเลยนะ อีกไม่นานเนี่ยบางคนมันก็ขึ้นอยู่ด้วยนะว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ บางคนถ้าทำงานใหญ่อีกไม่นานเนี่ยสิงหาเป็นต้นไปคุณอาจจะมีโอกาสจับงานชิ้นใหญ่หรือได้เจอได้ connection กับคนที่มี power มีอำนาจระดับสูงแต่ก่อนที่จะถึงไปขนาดนั้นเนี่ยช่วงของมกราคมจะเป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงเพราะดาวการงานของคุณคือดาวศุกร์แล้วเขาก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพสหัชชะเพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้างนะคะจะเข้าสู่ภพมรณะเป็นมหาอุดตั้งแต่วันที่ 28 มกราคมเป็นต้นไปและอยู่ยาวหลายเดือน หลักๆลัคนาราศีสิงห์ตั้งใจฟังให้ดีการเปลี่ยนแปลงของคุณกำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือบางคนงานบางอย่างจะต้องจบ เปลี่ยนปรับเพื่อเริ่มต้นใหม่ รวมถึงกระทั่งในเรื่องของหุ้นส่วนทางธุรกิจ และแม้กระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์ มกราคมเป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงที่จะเห็นได้ชัด สิ่งที่แม่หมออยากจะแนะนำลัคนาราศีสิงห์คืออยู่กับงานซะ 2 บางอย่าง จะใช้ความหลงอย่างเดียวไม่ได้ จะใช้อีโก้ของความเป็นสิงห์อย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรต้องรอบคอบ นะคะ และ จะใจกว้างด้วยความเป็น ดวงดาวอาทิตย์ไม่ค่อยแคร์นะคะใจถึงพึ่งได้นึกถึงได้เลยอะไรเงี้ยหรือทำอะไรใจเร็วด่วนได้ตัดสินใจแบบปุบปับคุณจะมีปัญหาได้ แม่หมอไม่ได้บอกว่าดวงคุณไม่ดี เน้นย้ำ เพียงแต่ว่ามันก็จะต้องเด็ดขาดกับตัวเอง และจะต้องรอบคอบเพราะเดือนมกราคม ต้นต้นเดือนเนี่ย6-7เขาอยู่ด้วยกันเล็งรักคุณ 6-7เนี่ยอยู่ภพคู่ครองหุ้นส่วนนะคะบางคนช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะการทำธุรกิจกิจการอะถ้าจะร่วมอะไรกับใคร เคลียร์กันให้ชัดเจนนะเพราะดาวพุธเองดาวการเงินคุณได้ตำแหน่งเป็นปะต้นต้นเดือนเดี๋ยวพอเขาย้ายจับคู่กันในเรือนอริสัญญาต่างๆข้อตกลงข้อสัญญาอาจเกิดปัญหาได้และมันประจวบเหมาะกับดาวศุกร์กับดาวราหูจะกุมกัน ใครคิดที่จะทำอะไรกับใครต่อให้เป็นกับคนรักคู่ครองนะคะไปหลงไหลได้ปลื้มอะไรก็ตาม กรุณาเช็คให้เรียบร้อยก่อนการตัดสินใจ หรือแม้กระทั่งจะทำธุรกิจกิจการต่างๆเอกสารสัญญาต้องรอบคอบ ในขณะเดียวกันบางคนอาจจะเป็นจุดสิ้นสุด การทำธุรกิจ จะมีการเปลี่ยนแปลง กับหุ้นส่วนเนี่ยค่ะนะคะบางทีมาตรวจสอบและเอกสารไม่ได้ข้อตกลงไม่ได้อาจจะเกิดปัญหาได้เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่เกิดปัญหาอะไรกรุณาทำอะไรให้มันถูกต้องและเรียบร้อย นะคะช่วงนี้ สมมุติว่า คุณอยากจะเป็นสายโปรเจกต์สายงานคุยงานทำอะไรกับลูกค้าคุณต้องตรวจสอบสมมติคุณขายงานไปแล้วเนี่ยลูกน้องคุณขายงานไปแล้วอ่ะดูให้ดี นะคะดูให้ดีเงื่อนไขต่างๆนะคะให้เป๊ะให้ระมัดระวังให้รอบคอบดีกว่า ในขณะเดียวกันนะคะ หลังจากที่ ดาวพระราหูกับดาวศุกร์จะกุมกันเนี่ยในช่วงของวันที่28มกราคมเป็นต้นไป นะคะมันจะเห็นได้ชัดเลย บางคนจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงาน นะคะบางคนจบโปรเจกต์จบงานอาจจะเริ่มต้นใหม่ปรับเปลี่ยนชีวิตได้มันก็มีทั้งดีและไม่ดี นะคะและยังรวมไปถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยลัคนาราศีสิงห์ถ้าเกิดคุณยังมองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณยังดีอยู่หรือรวมถึงกระทั่งหุ้นส่วนหรือทำงานอะไรร่วมกับใครเนี่ยมันยังดีอยู่ถ้ามีปัญหาคุณต้องรีบจบปรับความเข้าใจกัน หาจุดลงตัวมิฉะนั้นนะ อาจจะมีปัญหาและจะต้องทำให้ทุกความสัมพันธ์มีการเปลี่ยนแปลงได้ นะคะ นี่คือตลอดระยะเวลาที่ดาวศุกร์เป็นมหาอุดอยู่ในภพมรณะ นะคะหลักๆเลยมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แต่คุณจะต้องใคร่ครวญไตร่ตรองเอาอีโก้ส่วนตัวลงเอาความหลงไหลคลั่งไคล้อะไรบางอย่างลงหรือเมื่อมีปัญหาคุณต้องหาจุดตรงกลางในการปรับในการคุย นะคะเรื่องบางเรื่องจำเป็นต้องจบนะยืดเยื้อไปก็เท่านั้น นะคะแต่เรื่องบางเรื่อง ถ้าปรับได้ก็จำเป็นจะต้องปรับ นะคะอย่าดันทุลัง นี่แค่ดาวมุมแค่นี้นะเดี๋ยวดาวประจำตัวตนของคุณดาวอาทิตย์และดาวพุธ ดาวพุธในดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่เรือนอริเห็นนะ สังเกตได้เลยว่าลัคนาราศีสิงห์จะต้องมีการปรับปรุงการแก้ไขมี เรือนอริอะค่ะบางทีคือการพัฒนาการแก้ไขได้ ปรับเปลี่ยนแปลงโยกย้ายจะเกิดขึ้น เตรียมการให้ดีนะลัคนาราศีสิงห์บางคนเปลี่ยนแล้วดีนะคะแต่ด้วยความที่มันมีคำว่า86ช่วงนี้76 76มันเจอกันก่อน86เนี้ยสิงห์ ในชีวิตคุณเนี่ยมันอาจจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาทำให้คุณตื่นเต้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์หรือเรื่องของความสัมพันธ์มันอาจจะทำให้คุณมองข้ามบางสิ่งบางอย่างบางคนไป และ ไอ้ความตื่นเต้นที่เข้ามาใหม่ๆอาจจะนำความเสียหายเรื่องสินทรัพย์มาให้กับคุณด้วยไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ คิดให้ดีก่อนการตัดสินใจนะคะ ดูให้ดี แม้กระทั่งความรัก ก็เหมือนกันนะลัคนาราศีสิงห์ส่วนเรื่องของการเงินค่ะบางคนอาจจะมีโอกาสได้การเงินจากการติดตามทวงถามได้นะคะหรือใครแบบต้อง แบบถึงเวลาลูกค้าต้องจ่ายเงินคุณต้องติดตามทวงถามค่ะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปอยู่เรือนอริและจะได้ยากหน่อยนะคะช่วงนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องเป๊ะต้องรอบคอบต้องติดตามนะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยนแปลงกระบวนการอะไรหลายๆอย่างเพื่อรองรับเส้นทางแห่งความสำเร็จหรือยิ่งใหญ่เนี่ย ในภายในปีนี้แน่นอนนะคะช่วงนี้ ลัคนาราศีสิงห์บอกโอ๊ยทำไมมันเหนื่อยจังเอาสไตล์คุณนะคะสไตล์คุณมันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องเหมือนจะต้องมีกระบวนการทำให้คุณโดดเด่นขึ้นมานะคะบางคนอาจจะโยกย้ายงานบางคนอาจจะได้รับมอบหมายหน้าที่อะไรใหม่ๆนะคะย้ายจากแผนกเดิมได้ที่ใหม่มันก็จะวุ่นวายการทำงานกลุ่มสังคมเรื่องของการสื่อสารเอกสารบางอย่าง ต้องเป๊ะในขณะเดียวกันอย่าพยายามกดดันกันจนมากเกินไปบางทีสิงห์เป็นคนจริงจังในเรื่องของการทำงานนะคะมันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคหรือศัตรูได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการสื่อสารก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะเบาได้เบา นะแล้วก็ด้านอื่นๆนะคะเดี๋ยวดาวอังคารเองเนี่ยดาวอังคารเป็นดาวแห่งความสำเร็จดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุเดี๋ยวเดินถอยหลังเข้าสู่ลาภผลนะคะต่อให้มีปัญหาอุปสรรคนะดาวเกตก็อยู่เนี่ยภพสาชะภพการเงินคุณยังไงคุณก็ได้ นะคะคุณก็ได้มันจะวุ่นวายหน่อยมันจะต้องปรับเปลี่ยนแปลงโยกย้ายวุ่นวายใจไม่ค่อยนิ่งเลยแต่ว่าเดี๋ยวมันมีเรื่องของลาภผลผลประโยชน์เกิดขึ้น อีกเรื่องนึงนะคะ ช่วงนี้ดาวเกตอยู่ภพสหัชชะเอาเคล็ดลับสำหรับสายมูเลยนะ เขาบอกว่าติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายช่วงนี้ทำบุญสวดมนต์ปล่อยปลาทำได้หมดนะ ให้ตัวเองปล่อยปลาบางทีมันถือเคล็ดว่าเพิ่มพลังงานการปลดปล่อยเพราะดูแล้วมันก็จะมีความเครียดเรื่องของงานเยอะนะคะเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะก็ปล่อยปลาทำบุญไปนะคะแต่หลักๆเลยอ่ะคือการทำใจให้นิ่ง แล้วมองทุกอย่างด้วยความระมัดระวัง นะคะอย่าเอาแต่โฟกัสผลประโยชน์ อย่าเอาแต่โฟกัสว่ามันต้องได้ดูให้ดีนะคะแล้วค่อยคิดค่อยวางแผนคุณจะโชคดียืนยันว่าลัคนาราศีสิงห์โชคดีแต่ว่าจะไม่ใช่อยู่ในลักษณะโอ้โหปอกกล้วยเข้าปากไม่ใช่นะคะนี่คือกระบวนการการเปลี่ยนแปลงนะคะการปรับปรุงชีวิตหรือสไตล์ในการทำงานอะไรบางอย่างของคุณบางอย่างอาจจะคัดคนออกคัดงานบางอย่างออกและบางอย่าง นะคะถ้าเสียไปแล้ว มันจะไม่ได้มีวันกลับมาเพราะฉะนั้น กรุณาตรวจสอบว่าสิ่งใดมีค่าหรือไม่มีค่านะคะบางสิ่งบางอย่างอะไรที่มัน ยังไม่ชัดเจน ไต่ตองให้ดีนะคะ อย่าเอาความตื่นเต้น มาตัดสิน นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเลือกไพ่กันดีกว่า มาดูกันสิว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณไปเลือกไพ่กันค่ะ เข้าสู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์ ชาวลัคนาราศีสิงห์ก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้ง3กองนะคะ กองที่1 กองที่2 และกองที่3 เลือกไพ่1กองที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุด แล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ คำทำนายสำหรับลัคนาราศีสิงห์ที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ไพ่ประจำตำแหน่งของคุณ6ถ้วย จริงๆ6ถ้วยถ้าเราแปลในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์หรือการช่วยเหลือเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ที่ดีเลยล่ะ อาจจะมีเพื่อนเก่าคนรักเก่าหรือในเรื่องของการความช่วยเหลือน่าจะดีนะ6ถ้วยนะคะ ได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจการ support ดีเดี๋ยวมาดูเรื่องงานค่ะ หรือช่วงนี้คิดถึงความหลัง <laughs> อุ้ยเรื่องงานดี การแข่งขันการต่อสู้เกิดขึ้นนะคะ คิดแต่เรื่องงานความสำเร็จคุณจะมีโอกาสได้ดีเลยนะ เหนื่อยหน่อยแหละ เพราะว่ามันทำอะไรแล้วอยากสำเร็จมันต้องพึ่งตัวเองนะคะ โอเค งานบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นช่วงของการ challenge <coughs> การท้าทาย การเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่มันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นและคุณจัดการได้บอกได้เลย แต่พอมี The Star ถ้าถามว่าณตอนนี้มันได้หรือยัง ก็ต้องบอกว่ายังตอนนี้อาจจะเป็นช่วงของการปรับเปลี่ยนแปลง การลุย การประมูล การแข่งขัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องลงมือลุยเหนื่อยหน่อย แต่ความสำเร็จรออยู่ แล้วก็คุณทำได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ค้าต่างๆ ไม่ใช่ช่วงเวลาของการยอมแพ้อะไรทั้งนั้นนะคะ ช่วงนี้ต่อให้ต้องปรับต้องเปลี่ยนคุณก็ต้องไป นะคะ ต่อให้ยากขนาดไหนก็ต้องเอามาให้ได้นะคะ แล้วความสำเร็จมาด้วยในเรื่องของการงาน เงิน งานไม่เท่าไหร่ขอให้เงินนะ ใช้เก่ง นี่ไง โอ้โห เนี่ยบางคนอาจจะได้เงินค่าคอมมิชชั่นอะไรนะคะ งานที่ทุ่มเทมานานอาจจะได้เงินนะ ถ้าบอกแบบว่าอยากได้ค่าคอม เงื่อนไขอะไรบางอย่างช่วงนี้ได้เงินนะคะ แต่ว่า ขึ้นพวกนี้นะ แปลว่ามีภาระ มีสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะปล่อยกู้หนี้ยืมสินปล่อยเครดิตอะไรช่วงนี้ โอ้โห ใช้เวลานานนะ อาจจะต้องมีการติดตามทวงถามเกิดขึ้น หรือบางคนเนี่ยเงินเข้าก็จริง แต่ว่ามันมีภาระหนี้สินบางอย่างไม่แย่หรอกค่ะ ถ้าแย่มันต้องดาบแล้ว The Fool ขึ้นเนี่ยเงินน่ะอาจจะมีอิสระเสรีเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีพันธะผูกพันอะไรอยู่ช่วงนี้ก็จะหนักจะเหนื่อยหน่อย แต่การเงินก็เข้าดีอยู่เหมือนกันนะคะ ต่อไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนโสดค่ะ คนโสดนี่อาจจะมีคนคุยนะ แต่ก็ยังไม่เลือกใคร อาจจะมีคนเข้ามาดีๆด้วยนะคะมีคนคุยมีอะไรมีโซเชียลออนไลน์ติดต่อเข้ามาโปรไฟล์ดีอยู่นะคะแต่ก็มันก็ยังไม่ได้ถูกเติมเต็มคุณก็ยังเลือกอยู่หรือคนที่เข้ามายังเลือกอยู่นั่นเองแม่หมอบอกแล้วว่า6 7 8 6มันเจอกันอะแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยทุก12ราศีเรื่องความรักความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยไม่ควรโฟกัสต้นปีเนี่ยเรื่องงานเด่นเนี่ยถ้าเป็นสไตล์สิงห์นะไม่แคร์ใครไม่รักใครคุณรอด <laughs> นะคะรอดสบายๆ คนมีคู่มีแฟน โอ้มันดาบ เธอถ้ามีปัญหากันนะยังรักกันอยู่ต้องหาทางปรับจูนนะเรื่องของคำพูดเรื่องของการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญนะคะดูสิอีกคนก็ถือดาบอีกคนก็หนึ่งดาบนะคะจะฟาดฟันกันตายไปในข้างหนึ่งเลยเหรอนะคะถ้ามีปัญหาคุยกันค่ะนะคะมาดูสิมันไม่แฮปปี้นะคะช่วงเนี้ยมันจะต้อง หวานหน่อยไหมเติมความหวานให้กันหน่อยต่างคนต่างถือดาบมันก็ไม่มีจุดลงตัวนะคะแล้วก็สามารถที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันไม่โอเค ถึงบอกไงคะว่าสิงห์ช่วงนี้อย่ายึดกับความเป็นอีโก้ของตัวเองนะคะเป็นดวงอาทิตย์ของตัวเองจนมากเกินไปไม่เช่นนั้นน่ะคุณอาจจะเสียใจภายหลังได้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างไม่ได้ใส่ใจไม่ได้เติมความหวานเลยเพราะมันถือดาบบางทีเรื่องงานภาระหน้าที่นะคะแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองทั้งคู่แต่ไพ่6ถ้วยอ่ะ ทำอะไรให้คิดถึงความหลังความสัมพันธ์บ้างถ้าเกิดมีปัญหานะ ถ้าเกิดมีปัญหา นะคะมันจะดีกว่าโดยรวมโดยสรุปไพ่กองนี้หลักๆเรื่องงานดีนะคะแต่ไม่มีอะไรง่ายสำหรับคุณอยู่แล้วการต่อสู้การแข่งขันมันเป็นเรื่องของคุณและคุณจะต้องเอาชนะให้ได้ในทุกวงการในทุกเรื่องถ้ายังบอกว่าเฮ้ยชีวิตยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คุณก็ต้องสู้ต้องแข่งต้องหาทางนะคะเพราะว่าเส้นทางของคุณอ่ะมันกำลังจะสำเร็จแต่มันมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแน่นอนถ้าอยู่แบบเดิมแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแม่หมอแนะนำนะคะออกจากจุดนั้นได้แล้ว เนาะ นะคะไม่งั้นชีวิตไม่เปลี่ยนนะคะเพราะดวงดาวมันจะต้องมีการจบและเริ่มอะไรใหม่ๆแล้วงานคุณมีความท้าทายมากพอสมควรนะคะเน้นเรื่องงานค่ะกำลังไปได้ดีแต่เหนื่อยหน่อยในเส้นทางแรกโชคดีค่ะ ทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2ชาวลัคนาราศีสิงห์ ไพ่ประจำตำแหน่งคุณ ช่วงนี้ แม่หมอลืมไปเลยอ่ะ 14เดี๋ยวนะสิงห์ไพ่กองที่2นะดวง ต้องระวังสุขภาพนะคะแม่หมอไม่ได้พูดเมื่อกี้เนาะอลิเนาะอาทิตย์พุธเข้าอลิด้วยระวังเจ็บป่วยได้นะคะลัคนาราศีสิงห์หรือช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณไม่อยากรับรู้ไม่อยากอะไรแล้วอะนะคะอยากจะปล่อยวางแต่ระมัดระวังสุขภาพนิดนึงนะคะหรือไม่อยากสังคมโลกกันช่วงนี้อ่ะดูเรื่องงานค่ะ นี่ไงทำไมอ่ะก็ยัง เรื่องงานก็อยู่กับงานนี่แหละอุ้ย The World ขึ้นทั้งสองกองอ่ะแปลว่ามีความสำเร็จนะคะ เนี่ยมันเซ็งใช่มันเซ็ง เนี่ยทำอะไรแล้วมันไม่ได้ดั่งใจอะทำอะไรกว่าคือถ้าเงินเข้าดีมันก็โอเคนะคะแต่ว่ามันเป็นเหมือนว่าหน้าที่การงานคุณทุ่มเต็มที่แหละแต่บางอย่างมันยังเซ็งอยู่มันยังไม่ได้สมใจอะนะคะด้วยดวงดาวมันเดินกันแบบนี้มันมีเรื่องปัญหาจุกจิกกวนใจแต่ทุกอย่างผ่านไปได้นะคะด้วยศักยภาพความสามารถของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะทำอะไรให้ทำแต่ต้องมีการปรับการเปลี่ยนแน่นอนนะคะบางคนตกงานก็สมัครงานบางคนอยากจะโยกย้ายอยากจะเปลี่ยนแปลงก็หาลู่ทางได้เลยเพราะว่าไพ่ The World มันขึ้นอ่ะมันจัดการได้ทุกอย่างแต่ช่วงอารมณ์ของคุณอ่ะมันเบื่อนะคะมันเบื่อมันอยากปล่อยวางไม่อยากสนใจหรือช่วงนี้สิงห์เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนะคะถึงจะเบื่อจะเซ็งไปบ้างถึงจะแบบรำคาญไปบ้างนะคะหรือบางคนอยากลาออกเบื่อเจ้านายเบื่อหัวหน้านะคะก็แพลนกับชีวิตของคุณ นะคะอยากจะให้ชีวิตเป็นแบบไหนไปค่ะแต่ทำอะไรต้องมีสติ86เจอกันพวกเนี้ยทำอะไรแล้วอย่าใช้อารมณ์หรือการคิดแบบชั่ววูบนะคะต้องคิดแน่นๆคิดนานๆจะดีนะคะในเรื่องของการงานมันมีความสำเร็จทั้งสองกองแต่มันเบื่อมันเซ็งเพราะอยู่ในลักษณะทิ้งงานไม่ได้ต้องทำเต็มที่และต้องมีคุณเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะเรื่องการเงินค่ะ จริงๆแม่หมอว่าถ้าเกิดสิงห์นะคะต้องการความช่วยเหลือเรื่องการเงินก็มีคนช่วยนะ แต่ไม่ง้อ นะคะโอเค เงินนะคะ เนี่ยพอมันมี7มันคล้ายๆกันนะอารมณ์ประมาณแบบ มันมีเรื่องต้องจ่ายแต่หาเงินได้ดีอันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องเงินเนี่ยมันไม่ได้ขาดหรอกแต่บางสิ่งบางอย่างมันต้องลุยต้องทำต้องติดตามทวงถามต้องแบบฟุกๆไม่ใช่นะคะฟุกๆไม่ใช่มันทุกอย่างมาจากความเหนื่อยนะคะแบบอยากได้เงินเยอะก็ต้องเหนื่อยเยอะเราได้ด้วยนะคะในเรื่องของการเงินดีอยู่อ่ะเรื่องของความรัก นะคะบางคนเนี่ยมีภาระมีอะไรหลายๆอย่างยิ่งหาเงินก็ยิ่งมีภาระนะคะ อ่ะเรื่องของความรักคนโสดค่ะ คนโสดเนี่ยมี FC เยอะนะ ยังเครียดอยู่ คนโสดเนี่ย อาจจะหลายคนหลายหลายอย่างนะคะแต่ไม่ได้รักใครช่วงนี้เสน่ห์แรงคนโสดนะแต่เบื่อเซ็งนะคะดูดิอารมณ์แบบ เนี่ยอาจจะมีคนมาชอบอะแต่ไม่ได้อยากสนใจมีแต่ปัญหาเบื่องานก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนโสดมีเสน่ห์นะแต่ไม่รักใครใจร้ายมาก <laughs> ลัคนาราศีสิงห์ถูกต้องช่วงนี้มันรักตัวเองนะคะเนี่ยเราเป็นพระสังฆราชก่อนให้คนเขามาอ้อนวอนนู่นนี่นั่นแต่ก็ยังไม่ลงล็อกลงตัวนะหรือคนโสดโสดเลยเพราะอะไรยังอยู่จุดเดิมยังอยู่มุมเดิมนะคะเรามาดูคนมีคู่มีแฟนค่ะ นี่ไง คนมีคู่มีแฟนนะ คล้ายกัน สิงห์ ถ้ามีปัญหานะมันจะเป็นอย่างนี้บางคนแฟนคุณหันหลังเลยอีกคนก็อยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับสังคมต่างคนต่างรอใครง้อไม่มีใครง้อใครนะคะคุณดูดีๆนะในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีปัญหาหาจุดลงตัวกันซะหาจุดปรับใจกันซะนะยิ่งห่างยิ่งไกลเนี่ยมีปัญหาแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าความรักดีอยู่แล้วไม่เห็นมีอะไรมันก็เหมือนช่วงนี้ห่างเหินกันต่างคนต่างอยู่บางคนเดินทางบางคนอยู่กับสังคมเพื่อนฝูงนะคะคุณต้องเติมความหวานเปิดมาเนี่ยลัคนาราศีสิงห์และจังหวะของดวงดาวเรื่องของความรักเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องเติมเต็มกันมากๆเลยหรือบางคนบอกไม่อะอยู่กับงานดีกว่าถูกต้องเพราะไพ่กองที่1ก็งานไพ่กองที่2ก็งานนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเบื่อเบื่อเซ็งๆกับเรื่องของความรักหรือชีวิตคู่กรุณาโฟกัสงานค่ะเพราะงานจะต้องมีการปรับการเปลี่ยนการโยกย้ายการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพื่อจบจากสิ่งเก่านะคะช่วงนี้สายลุยเท่านั้นจ้า สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3ลัคนาราศีสิงห์ไพ่ประจำตำแหน่งของคุณค่ะ The Star มีในเรื่องของการเดินทางเปลี่ยนแปลงโยกย้ายพักผ่อนได้หมด ไพ่ดี <laughs> ไพ่ดีโดดเด่นนะคะสิงห์นี่งานเด่นนะ เรื่องงาน ชัวร์สิงห์เนี่ยสู้แน่นอนดูไม่มีใครให้พึ่งอ่ะนะคะกำลังไปกำลังรอกำลังลุยเนี่ย คล้ายกัน อ่ะไพ่กำลังบอกเลยทำอะไรอยู่ทำไปเถอะคุณทิ้งภาระบางอย่างไม่ได้นะจะพึ่งใครก็ไม่ได้บางคนกำลังรอกำลังปรับกำลังเปลี่ยนนะคะแต่ไพ่บอกว่ามันยังอยู่ในสิ่งที่คุณจะต้องอุทิศต้องทำนะคะมันยังอยู่ในสิ่งที่แบบละมือไม่ได้ปล่อยไม่ได้แล้วก็พึ่งตัวเองแต่มันจะมีความสำเร็จทั้ง3กองแปลว่าเรื่องงานน่าจะจุกจิกนะคะวุ่นวายอยู่พอสมควรหรืออาจจะเป็นการปรับโครงสร้างองค์กรได้ นะคะใช้เวลาหน่อยใช่ใช่นะคะบางสิ่งบางอย่างต้องรอต้องปรับต้องเปลี่ยนนะคะแล้วจะดีเอง แต่ว่าถามว่ามันจะดีตอนนี้ไหมไม่รอจ้ะพวกนี้ไพ่รอทั้งนั้นเลยนี่ก็รอยังนะจ๊ะรอแต่ไพ่ รอทำรอเดี๋ยวจะสำเร็จนะคะ ลงมือทำ ทำอย่าหยุดอะไรประมาณนี้เรื่องเงินค่ะ พอกัน จริงๆอ่ะ สิ่งเนี้ยถ้าอยากขอความช่วยเหลือได้นะทั้ง3กองเหมือนกัน แต่ว่าถ้าถามเรื่องเงินกองนี้เหรอ พลวันอะนะคะมันบางทีก็อาจจะในเรื่องของการลงทุนโปรเจกต์ทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะก็อย่างที่บอกว่าอย่าทำอะไรด้วยความโลภ นะแล้วก็มีเหตุจากคนรักคู่ครองหรือคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะเอาตรงนั้นตรงนี้มาเป็นสแกมเมอร์หลอกคุณลงทุนนะระวังนะระวังนะคะจะเสียหายเรื่องของความรักทุกอย่างต้องมีการศึกษาการคัดกรองอย่า ใช้เงินด้วยความโลภหรือช้อปปิ้งเกินไปอันนี้ไม่ได้ นะคะแต่การเงินโอเคกำลังพัฒนา นะคะแต่ถ้าแบบฟุ้งๆนะคะฟุ้งๆไปทำอะไรไปเนี่ยเตรียมตัววุ่นวายได้เลย เรื่องของความรักคนโสดค่ะ เจ้าเสน่ห์เฮ้ยเหมือนกันเลยนะ คนโสดเนี่ย คนที่เข้ามาหรือตัวคุณเองอ่ะมันซ้อนๆอ่ะมันเลือกไม่ได้มันก็เครียดๆนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนโสดไม่ลงตัวนะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนโสดระมัดระวังความสัมพันธ์ที่เข้ามาหรือตัวคุณอ่ะมันคบหลายคนยังไม่ลงล็อกกับใครแล้วแต่ตอนนี้ปวดหัวเหลือเกินแต่ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์ที่เข้ามาใหม่นะคนโสดนะคะช่วงนี้เป็นเดอะสตาร์โสดๆไปก่อนสบายใจกว่าคุยได้นะแต่อย่าเพิ่งลงใจอ่ะคนมีคู่มีแฟนแปลกนะคะสิงห์ มีปัญหาทั้ง3กอง เหมือนต่างคนต่างไม่สนใจกันนะคะไพ่บอกเฮ้ยมันมองกันไปในเรื่องของฐานะหรือการทำงานนะคะต่างคนต่างแยกต้องไปพัฒนาตัวต้องไปหาเงินหาทองนะคะหรือตัวสิงห์เองเนี่ย ไม่ได้สนใจเลย นะคะว่าเป็นยังไงอีกคนก็สนใจเรื่องเงินการเดินทางต่างคนต่างเสรีกันมันจะต้องมีคนง้อคนหนึ่งอะนะคะเรื่องนี้ถ้ามีปัญหามันต้องมีคนง้อคนหนึ่งมันถึงจะดีหรือณตอนนี้ถ้ามันมีปัญหากันมันไม่ได้ใส่ใจกันแล้วนะอาจจะมีฝ่ายมาตามตื้อแต่ไม่ได้ใส่ใจหรือคุณไปตามตื้อก็อีกฝ่ายก็ไม่ได้ใส่ใจหรืออีกฝ่าย อยากให้คุณตามตื้ออยากให้คุณขอโทษก็ได้แต่ถ้าเกิดความสัมพันธ์ที่ดีอยู่นะมันมองได้อย่างหนึ่งว่า มันมีเรื่องเงินเรื่องงานน่ะที่คิดมากกว่าความรักเปิดมาเรื่องความรักของสิงห์เนี่ยแปลก ถ้วยแทบไม่ขึ้นเลยช่วงนี้นะหาจุดตรงกลางนะคะถ้าคิดว่ายังรักกันอยู่หาจุดตรงกลาง เขาเรียกเติมเต็มความรักความหวานกันบ้างก็ดีนะสิงห์นะเปิดมาแล้วรู้สึกอยู่กับงานจริงๆนะภาระหน้าที่การงานหลายๆอย่างที่คุณเหมือนกำลังรอกำลังสู้กำลังลุยให้มันสำเร็จนะคะความรักไม่เฉยๆมากนะคะดูวุ่นวายซะด้วยซ้ำนะคะโดยรวมโดยสรุปหลักๆสิงห์ทุกกองเนี่ยเรื่องงานเด่นแต่เป็นงานในลักษณะที่ต้องทำด้วยตัวเองแล้วจะสำเร็จส่วนด้านอื่นๆมันเหมือนกับรอให้มันรอจากงานให้สำเร็จอะนอกนั้นนะต่อให้วุ่นวายไงคุณก็ต้องไปคุณก็ต้องทำอารมณ์ประมาณนี้